มาสุข้ามาสุข้า
บอลเทียมกันเลยแหละพวกนั้นนั่นเลย ก็ไม่มาหายในลัก เม็ดห้าสิบกว่าเขาหลูเฮ็ดเม็ดหก เม็ดห้าสิบก็เลย
เนี่ยทางที่ป่ะ
อืมกันนะ ไม่ไม่เขียนหรอฮะไม่ ให้แกนแกนนะนะนะเยี่ยมกันคำเดียวนะ
อันนี้แต่ตั้งน้องไงกะ
ตั้งนอกมันเหมือนเชียงว่าอันนี้เขามันหนัก
อืม
อุลูกในเขาหลงมาถึงเลยดู
อืม
หลงมาถึงเลยนะอุลูก
โอเคโอเค
มาในแค่นี้เขา
ตอกข้าตอกข้า ตาหลวนเขาเขาตั้งเหนือทำโต๊ะเรียกมือไว้กันเนาะ เรียกเรียกมันข้ามาเนี่ย สาวๆเขาอยู่ที่จ้องให้ตุ้ยเขาเนาะฝนตกหนาหน่อย มาสุขะ มาสูงมาสู
อันนี้ตัวตัวที่กันนะเขานะ
ปิว ปิว ตัวมาไหนปิว โอ้ ตัวมาอะไร
พวกให้ซื้อกันดีๆกินเจอกัน ตัวนั้น สองลักสองลักสองลักนี่คู่กันคู่กันกาที่น่ะ เอามีแต่เชือกมาไกลมีแต่
วันที่สามเอ็ดนะเจ็ดเดือนสองพัน สามแล้วก็เขาพาไปเฮ็ดปีนักเล็กค่ะเนาะ ที่มือก็หลังนึง เขาพาไปลัดเล็กค่ะมาได้ เพราะว่าเขาพาก็เปียก มันมาทำ เฮ้ยสรุป ใจลูก ใจการมาใจลูก ให้หมดจมนั่นเรียกค่ะ อันนั้นนะบางปอยเขาขาเข้มแล้ว เขาก็พบคิวลงไว้ค่ะในเมืองป่วนเขาค่ะในขณะมันได้ฝนตกน้ำนองค่ะเนาะ วันที่สามเอ็ดในเจ็ดเดือนสองพันสาม ฝนตกน้ำใหญ่ครับมันได้ เป็นตีไม้ต้องเมืองปวนเฮาคาอยู่นะครับพี่น้องอ่ะ ก้าวถึงพี่น้องไต้กูเอิงเมืองกูพาย ติดไปฮอดมาจูและเมืองปวนไหน ยังคะเนี่ยยังก็
เรียกเรียก
อ่าเรียงแล้วเรียกยัง
ฮะเรียกจ้างเขาเรียกเขาจ้างเขา
อ๋อ อาโล ยังกันเนาะ
อะไรมาเนี่ย
อะไรพิรัตเนาะ
เรียกมาเลย
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะอันนั้นเรียกได้ดีแล้วค่ะเนาะ ตอนตาเขาคาทั้งเสียงไหนเมื่อไหร่เขาคาเรื่องมาค่ะเมื่อปุกจะเป็นวันคนลูกสาววันในจานหนึ่งที่เอาซื้อจานหนึ่งขึ้นรัดคืออันไหนไผ่ก็ปะกาวผูกต้นไม้ซักค่ะเนาะเขาผูกต้นไม้ซักไหนที่มวยต่อทันในตอนเสียงเขาค้าในผลโตกอะไรกลางพัดเต้ไหนเขาคาแล้วเรียกกันเนาะอืมอ๋ออันนี้เป็นเปียงขนาดไหน
อ๋อได้เป็น
<laughs> อาโลอุต
เจ้าหันเจ้าหันใครอยู่หรือกูบอกเขาเลย
อ๋ออุตเมียนน่ะนายอุตเมียนน่ะ
จังยาน
อาโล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 อุตเมียนน่ะนายอุตเมียนปอยยังอ่ะก่อนมาก่อนมาในทีวีได้ยังอ่ะนายเนาะอุตเมียนน่ะทานลั่นเรียกกันเนาะที่ให้เสามันไปเย้าแล้วเขาเอามือลั่นเอากันเนาะมาจงมาจง